ก็จัดอะไรฟอซ่ามาอีกแล้วแค่นี้แหละ200กว่าบาท เดี๋ยวจะใช้ไอเทมเสริมสักหน่อยนะครับขัดไปเลย เอาจนกว่าจะเงาพอใจเรานะครับอันนี้ทุกคน ต่างกันมากไหม
On our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
โอเคครับคนวันนี้อยู่ผม ArmyRacing อีกแล้วครับวันนี้ก็จัดอะไรฟอซ่ามาอีกแล้วเป็น ไอ้นี่นะ เขาเรียกว่าอะไรวะครอบคอยไฟฟอซ่า ก็มาอัปเดตกันหน่อย ราคาก็ เอาเรื่องอยู่นะครับมันแก่ไงวะเนี่ย265 บาทดู มีแค่เนี้ย265 บาท มีบูท มีน็อตแถมให้เหรอ ไม่รู้มันใส่ยังไงนะ แกะน็อตให้ดู มีแค่นี้แหละ200 กว่าบาท
A few moments later.
งานก็ประมาณนี้ ก็ พอใช้ได้นะครับ ลบคมอะไรก็ไม่ดีมากนะ ก็มันมีรอยมา นิดหนึ่ง เดี๋ยวจะใช้ไอเทมเสริมสักหน่อยนะครับ เอา วีนอนมาขัดให้มันเงากว่านี้นิดหนึ่งนะครับลบรอยที่เขาทำมาไม่ดีบ้างนะครับ ก็ ขอพักแป๊บหนึ่งครับไปเอามาก่อน โอเคได้วีนอนกับ ทิชชู่มาแค่นี้ก็พอละ มันไม่มีผ้านะครับทุกคน วีนอน นี่ใช้นี้เลยสะใจดี แล้วก็ถูเลยนะครับ เอาจนกว่าจะเงาพอใจอ่ะ อันนี้เป็นสเตนเลสนะเขาว่า ไม่ขึ้นสนิมแน่นอนก็ รอดูระยะยาวนะครับ งานก็ถือว่าโอเคครับ ก็คมนิดๆ นี่เงาขึ้นมาหน่อยนึง โอเคทุกคน เดี๋ยวไปหาผ้ามาขัดดีๆกันดีกว่า ดู อันนี้เป็นผงเลย โอเคทุกคนได้ผ้ามาแล้ว ก็ ขัดไปเลย เอาจนกว่าจะเงาพอใจเรานะครับ งานที่มันมากับเขาผมว่ามันยัง ไม่ค่อยเงาเท่าไหร่ ผมก็เลยเอาวีนอนมาขัดเพิ่ม รอดูผลลัพธ์กัน นี่ ประมาณนี้ทุกคน ต่างกันมากไหมกับตอนมาที่แรก ต่างอยู่นะครับทุกคน นี่ อันนี้ ยังไม่ได้ขัดเท่าไหร่ อันนี้คือขัด โอเคทุกคน ขอขัดต่อก่อนนะ เดี๋ยวมาต่อ
ตอนนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนประมาณนี้เลยเฟี้ยวไหมล่ะใครที่สนใจก็ไปหาซื้อมาใส่ตามกันได้ครับเป็นของตรงรุ่นเลยนะครับใส่ทับของเดิมได้เลย สวยไหมครับทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
โอเคครับทุกคนใส่แล้วก็ประมาณนี้ กว่าจะเสร็จเล่นแล้วมือเละไปเลย ก็มีเท่านี้แหละครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันด้วยนะ เราติดตามคลิปหน้าว่าจะมีอะไรมาต่อ Let's go.